สวัสดีครับ ผลงานวันนี้นะครับ รูปถ่าย สองมหาบารมีนะครับ สร้าง หลังคาโดม โรงเรียนวัดเนินขามนะครับ เป็นรูปทำแนว ซีเปียนะครับ มีหลวงปู่สุขกับหลวงพ่อกวยครับ ก็1กล่องได้2บานนะ แล้วก็ปั๊มเป็นยันนูนะหลวงพ่อกวยปั๊มเป็นยันตุ๊กตานะครับ อันนี้เอา700บาท หลวงปู่แหวนเอา500บาทแล้วกัน ปี20หลวงปู่แหวนปี20เอา500บาท หลวงปู่เอี่ยมทองแดงผิวไฟนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมทำได้สวยมากนะครับ แล้วก็ แกะได้คมจริงๆ เอาไวๆนะเอา900บาท หลังยัน4นะ เหรียญ ย้อนยุค ปี63เนื้อทองเหลืองนะครับ หลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ อันนี้ทำเป็น ล้อพิมพ์รุ่นแรกนะครับ อันนี้เอา600บาท ปี63หลังๆมาไม่ได้สร้างแล้วนะครับ เป็น ที่ว่าทำคล้ายๆรุ่นแรกเนี่ย เลิกสร้างแล้วนะ ปี65นี้ไม่มีนะ มีแต่หนุมานกับหลังยัน พระสัน พิมพ์สะดุ้งกลับนะครับ 1,600 บาท เนื้อดิน อันนี้มีในหนังสือหลวงพ่อกวยนะครับ พระสัน หลวงพ่อรวย ปี57 1,000 บาท ทองแดงผิวไฟสวยๆนะฮะ 1,000 บาท สวยมาก ไก่นะครับ สัญลักษณ์ของการหากินเก่งนะฮะ พระผงหลวงพ่อพานนะครับ เขาเรียกหกแชะนะครับ อันนี้เอาไวๆนะ เอา 1,000 บาท มีซุ้มบิ่นนิดนึง แต่ไม่มีผลนะครับ นิดเดียว องค์พระสวยสมบูรณ์นะฮะ เอา 1,000 บาท หกแชะนะรุ่นประสบการณ์ของ หลวงพ่อพานอีกหนึ่งรุ่นนะครับ คำข้าว สวยๆแบบหูตากระพริบเนี่ยต้อง 1,500 บาทเลยนะครับ คำข้าว สมเด็จคะแนนหลังมินะครับหลวงพ่อกวยเสก องค์นี้ฟอร์มสวยนะครับซุ้มเต็ม องค์พระ เด้งๆเลย อันนี้เอา 1,500 บาท เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดสะพานสูง ปฐมนามอันนี้เอา500 บาท เหรียญ แกะได้ สวยคมชัดนะครับ ไม่ค่อยออกนะครับออกเป็นเหรียญเห็นแต่ ข้าวหลามตัดครับอันนี้ป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มเอา 2,000 บาทนะครับ บล็อกไล่แตกนิยม ผิวนี่แทบจะ ไม่มีเปิดเลยนะครับ ตัวหนังสือนี่ไม่มีร่องรอย ผิวเปิดเลย เอา 2,000 บาท สมเด็จเนื้อพุทธกวักหูอันนี้มีหูใบสีนะครับมีทั้งหูใบสีแล้วไม่มี หูนะ เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกับเนื้อพุทธกวักนะครับเขาเลยเรียกว่าเนื้อพุทธกวัก อันนี้ลอง มีในหนังสือนะครับมีในหนังสือเล่มเขียวนะ สมเด็จต่างๆของหลวงพ่อกวยนะครับ สมเด็จเนื้อพุทธกวัก ใหญ่หนาล่ำเลยเอา 1,600 บาทอันนี้ทันตัวนะครับแล้วก็ออกที่วัดหลวงพ่อโดยตรงนะ องค์นี้เป็น อ๋อปี63ทองแดง ลมดำผิวลุ้งโอ้โหประหลอดจ๋าเลย จตุรพิษปี63 EOD นะครับต่อโค้ด EOD อันนี้เอา600 บาทแล้วกันเอาไว้อะ600 บาท ครูบาแบงค์ครูบาแข่งอะไรเนี่ยครูบาแบ่ง เนื้อสนิมเขียว ไม่ต้องแกะมั้งเพราะเขาซีนมานะครับ เป็นคุด ครูบาแบ่งอะไรเนี่ยเอาไป400 บาทแล้วกันไม่รู้จักนะครับ นี่เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์พ่อท่านชุ่น วัดบ้านลานควาย ปัตตานีนะครับ เหรียญเลื่อนหลวงปู่ทวด อันนี้เอา400 บาทเท่ากันแล้วกันนะ ผมกล่อง ปกโพ59ปกโพ59หลัง พระแม่ธรณีนะครับองค์นี้ สวยนะองค์นี้จะผิวออกเหลืองๆ ปกติเจอแต่ขาวๆนะฮะ จะออกเหลือง เอา 1,500 บาทนะครับราคาเดิมนะครับราคาเดียว สวยสมบูรณ์ มวลสารลอย มวลสารเยอะมากนะรุ่นนี้ลองไปดูพิธีครับ พ่อท่านเขียว เศรษฐีเหนือดวงพ่อท่านเขียว87 ปี พ่อท่านเขียวพ่อท่านเขียวก็พอได้ยินอยู่นะพอ เคยได้ยินอยู่นะครับ2558 58เอาไป600 บาทแล้วกัน หาไกลนะไม่ค่อยรู้ที่ สนใจก็ติดต่อมาครับช่องทางเดิมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ